พันตำรวจโทสันติเครือสิงห์ สารวัตรเวรสภ.ราชาเทวะจังหวัดสมุทรปราการ เข้าตรวจสอบเหตุพบศพชาวต่างด้าว ภายในตู้คอนเทนเนอร์ ที่ลานจอดรถสยามเดโปแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด เลขที่ 24/3 หมู่ 13 ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วางอยู่บนรถหัวลากยี่ห้อนิสสันสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียน 702531 สมุทรสาคร จากการตรวจสอบพบว่าชายดังกล่าวเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 7 วัน สภาพศพถูกมัดมือด้วยสายรัดเชือกพลาสติก ข้างศพพบกองเสื้อผ้าและธนบัตรประเทศบังกลาเทศวางอยู่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มูลนิธินำส่งสถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง นายวิรัต อนุฤทธิ์ อายุ 48 ปี พนักงานขับรถให้การว่าตนเองได้ไปรับตู้คอนเทนเนอร์จากแหลมฉบังเมื่อเวลาประมาณตี 3 จนกระทั่งในช่วงเช้าได้มาเปิดตู้ดูเพื่อตรวจสอบ และพบศพดังกล่าว ซึ่งมีกลิ่นเน่าเหม็นอย่างรุนแรง หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้ทำการตรวจสอบต้นทางที่ส่งตู้คอนเทนเนอร์มาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว PNN News รายงาน